บุญ โอ้โห แม่ตัวร้อนมากเลยอะโหแม่แล้วนะ แม่ชื่อเพน บุญ บุญเหรอลูก โห ไม่รู้จะทำเสียงแม่ไงเลย ครับแม่ ผมเองครับ แม่รู้สึกยังไงบ้างอะ มันมึนๆ บ้านหมุนไปหมดเลย แม่จะไม่เป็นไรนะแม่ ผมขอโทษที่ผมพูดอะไรแย่ๆใส่แม่ไปนะ ไม่หรอก แม่ต่างหากที่ต้องขอโทษ แต่แม่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ แม่อะ ทำทุกๆอย่าง ให้มันพังลง แม่มาคิดดูดีๆแล้วสิ่งที่แม่พูดกับลูกไปเมื่อวาน ลูกพูดถูก เขาติดใช้คำว่าอะ ถ้าแบบว่าเขาไม่ติดใช้คำว่าอะ มันจะแบบโอเคมากเลย ไม่แม่ แม่ดูสิ ผมมีเพื่อนเยอะแยะเลย เห็นไหมตอนนี้ และผมยังช่วยชีวิตคนคนหนึ่งได้อีกด้วย นั่นก็เป็นเพราะแม่ทั้งหมดเลยนะครับ แม่อะตัดสินใจถูกแล้วนะ แต่ถึงอย่างนั้นแม่ก็ยังอยากจะขอโทษลูกอยู่ดี ขอโทษเรื่องอะไรเหรอครับ แม่เป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกลำบาก ถ้าลูกไปเกิดในครอบครัวที่ดีกว่านี้นะ โอ้โหแม่อย่าพูดแบบนี้ พอแล้วแม่ ผมจะเกิดเป็นลูกแม่นี่แหละ ผมมาภูมิใจมากๆเลยนะ ที่ได้เกิดเป็นลูกแม่ โคตรภูมิใจเลย ผมภูมิใจจริงๆนะ ขอบคุณนะ ลูกแม่ จริงๆชีวิตแม่ถ้าไม่มีหนู คงไม่ได้มีความสุขขนาดนี้นะ ตอนที่ลูกอยู่ในท้อง แม่รู้สึกว่าเหมือนได้ทำบุญอยู่ตลอดเวลาเลย เดี๋ยว แม่เลยตั้งชื่อให้เราว่าบุญยังไงล่ะ บุญลูกแม่จำไว้นะ ไม่ว่าชีวิตจะยากลำบากแค่ไหนก็ตาม ลูกต้องเป็นคนดี แล้วก็ตอนที่ลูกอ่อนแอที่สุด พยายามหาพรรคพวกนะลูก จากประสบการณ์แม่ไม่มีใครสามารถอยู่คนเดียวได้จริงๆหรอก แม่ลองมาแล้ว เพราะถึงแม้เราจะบอกตัวเองว่าตัวเองนั้นแข็งแกร่ง แต่ความเป็นจริงแล้วมนุษย์อ่ะอ่อนแอ ได้ฮะแม่ผมจะจำไว้ แล้วก็ อย่าลืมห่มผ้าให้ตัวเองดีๆนะลูก ลูกอ่ะชอบเตะผ้าห่มตอนลูกหลับตลอดเลย ห่มดีๆนะ เรื่องนั้นไม่เป็นไรนี่แม่ ถ้าแม่หายไข้แล้ว เดี๋ยวแม่ก็มาห่มให้ผมดีๆเอง ใช่ไหมครับ แม่รักลูกนะ ผมก็รักแม่นะ แม่ยังไม่ตอบผมเลยนะแม่จะมาห่มผ้าห่ม ผ้าห่ม แม่จะมาห่มผ้าห่มให้ผม ตอนที่ผมเตะออกอีกหรือเปล่า แม่ แม่ แม่คุยกับผมหน่อยสิแม่ ย่าคุณป้าแม่เพน โอ้ตะโกนพร้อมกันเลยเมื่อกี้ แม่โอ้ยเอาใหม่ <coughs> แม่ เอาหมาหายไปแล้ว นี่เราหมดสติไปอีกแล้วเหรอเนี่ย แม่ อึกหิวข้าวเราต้องหาอะไรกินจริงๆแล้วล่ะ อ่ะแล้วมีพลังไปหาข้าวกินกันลุง อืม เราจะกลับไปซื้อไอ้ร้านลุงขายไก่ทอดไหมหนูว่าอย่าเลยลุง ไปซื้อร้านอื่นเถอะ จริงหรือว่าข้าวหมาด หรือว่าข้าวหมาดได้ผมไม่อยากพาลุงไปกลับไปซื้อร้านไก่ทอดเลยอ่ะลุงข้าวหมาดไหมอุดหนุนนายทุน อุดหนุนนายทุน ว่าข้าวหมาดไม่ได้หรอ ให้ตายเถอะนี่ฉันต้องกลับไปไอ้ร้านนั้นสินะ ไม่ไปได้ไหมอ่ะ ไปข้างบนอุ้ยไปข้างบนได้โอเค ไม่ใช่ร้านเดิม อยู่นั่นไงเดี๋ยวลองไปขอเขาดูก่อนเผื่อเขาจะให้เราฟรีๆ เราอาจจะต้องบอกเขาว่าเราไม่มีเงินโอ้โหลุง แต่นี่เราต้องโกหกอีกแล้วเหรอ ทำไมเราไม่คุ้นกับความรู้สึกนี้สักทีนะทั้งๆที่ก็ทำอย่างนี้มาตลอด การโกหกมันไม่ใช่เรื่องดียังไงล่ะลุง พ่อหนุ่ม ขอโทษนะครับผมขอสักชิ้นหนึ่งได้ไหมตอนนี้ผมหิวมากเลย ได้นะคุณไปต่อคิวเลย แต่ผมไม่มีเงินนะครับเออ ขอแบบสักชิ้นเลยได้ไหมครับแค่ชิ้นเดียวแล้วผมจะรีบไปทันที อืมอ่าได้แต่ลุงอ่ะต้องทำอะไรให้ผมอย่างนึงอ่ะ จริงเหรอครับได้เลยผมทำทุกอย่างเลย ผมอยากให้คุณไปซื้อชาเย็นไหมผมสักแก้วอ่ะผมหิวน้ำแล้วลูกค้าก็เยอะมากเลยตอนนี้ ร้านชาเย็นอยู่ตรงนู้นน่ะ ได้เลยครับแต่ผมจะรีบซื้อและรีบกลับมาเลยนะครับ อ้าวพ่อหนุ่มเงินล่ะ พ่อหนุ่มให้ให้เงินลุงมาก่อนเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยวคุณคุณคุณลืมเอาค่าชาเย็นน่ะจริงลุง เนี่ยเดี๋ยวเขารู้ไงว่าเรามีอ่ะอ่านี่คนได้รับยี่สิบบาทได้เลย ไหนอ่ะ ไม่เห็นเขาได้เลย อ๋อ ร้านนี้โทษโทษพ่อหนุ่ม เอ้ยออกไปออกไป ไม่ไม่ผมมีเงินนะครับนี่นี่ครับผม อ่าลูกค้านี่เองอยากกินอะไรดีครับ ขอชาเย็นแก้วหนึ่งครับผม โอเครอแป๊บนะครับ ทำชาเย็นชาเย็นลุงใส่น้ำแข็งก่อนหรือว่าใส่ชาก่อน ได้แล้วครับ คุณได้รับชาเย็น ชาชาไทยเย็น มาแล้วผมซื้อชาเย็นมาให้แล้วครับ โอ้ขอบคุณเด้อโอ้คนอีสานป่ะนี่คนบ้านเดียวกัน อ่ะนี่คุณ เดี๋ยวผมให้สักสองชิ้นเลยโอ้คนอีสานใจดีมีเมตตาขอบคุณครับได้รับไก่ทอดมาสองชิ้น ไก่ทอด แล้วก็นี่คุณได้รับข้าวเหนียวมาโห ขอบคุณครับขอบคุณที่ยังเจอคนดีๆขนาดนี้ ดูแลตัวเองดีๆเด้อ ขอบคุณเด้อไอ จะกินให้แซ่บๆเลย ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมไม่รู้เลยว่าจะตอบแทนบุญคุณคุณยังไงดี ไม่ต้องหรอกไม่เป็นไร เราไปหาจากที่นั่งกินข้าวได้สะดวกดีกว่าโอ้ จะว่าไปเราเอาอาหารไปแบ่งเจ้าหมาในซอยนั้นดีกว่า วิได้เลยไปหาที่นั่งกินข้าว หมาตัวเล็กๆตัวนั้นไม่อยู่แล้วแฮะ โอ้ โอ้กินก่อนดีกว่า หมาหาย น้องหมาไปไหนแล้วอ่ะ มีกระดาษอ๋อ แหม แหมได้กลิ่น ไก่ไม่ได้เลยนะไอหมานี่ โอ้นี่ไงหนูได้กลิ่นอาหารใช่ไหมล่ะ โอ้โหชิ้นนึงเลยเหรอลุง อย่าลืมเอากระดูกออกให้ด้วยนะน้องกินกระดูกไม่ได้นะ มามามากินด้วยกันหนูก็หิวแล้วใช่ไหม อุ้ย หนูกินข้าวล่าสุดเมื่อไหร่หรอ ของลุงอะสองวันที่แล้ว โอ้สองวันที่แล้วเลยเหรอน่าจะหิวมากเลยเนี่ย อดข้าวมื้อเดียวยังหิวเลยเราอะคนเราอะเนาะ เออ ถุงขยะนั้นนะอาจจะเป็นน้องหมาก็ได้ ใช่ไหม <laughs> อุ้ยน้องหมายังอยู่ ไงหนูลุงมาแล้ว <laughs> สมมติว่าสมมติว่าถ้าเราเล่นเกมนี้แบบ พูดเหนือมันจะเป็นยังไง มันจะกลายเป็นเกมเศร้าอยู่ไหมอะ อย่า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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่ามันมันผิดธีมมันผิดธีมไม่เอา ลุงขอนอนด้วยคนได้ไหม อ้าเสียงน้อง นั่นคือโอเคใช่ไหมขอบคุณนะหนู ได้ยินเสียงเกมชัดปะ เผื่อแบบว่าจะเอาขึ้นน่ะเสียงเกมอะหรือว่าเสียงน้องหมาได้ยินปะ ขอบคุณนะหนู แล้วลุงนอนด้วยนะสักคืนน่ะ มานอนกอดลุงก็ได้ลุงเหงามากเลย งั้นเดี๋ยวลุงไปทำงานอีกนิดนึงนะเราจะได้มีของอร่อยๆมากินกันเฮ้ยกำลังใจมาดีไหมลูกอุ้ยเรียกหมาว่าลูก เก่งมากเลยลูกชาย เอ๊ะเดี๋ยวนะ เราเป็นตัวเมียนี่ โทษทีโทษทีงั้นเอาใหม่ เก่งมากเลยลูกสาว เดี๋ยวลุงกลับมานะ คุณสามารถลูบหัวและแสดงความรักในรูปแบบอื่นๆกับน้องหมาได้แล้วลองไปกดคุยกับน้องหมาดูสิ ห้องว้าวหมาจรจัดยังไม่ตั้งชื่อห้อง อุ้ยลูบหัว อ่า เก่งมากเด็กดีเดี๋ยวคืนนี้ลุงขอนอนด้วยนะ แล้วลุงจะกลับมาห้อง โอเค เดี๋ยวลุงกลับมานะเราจะได้ มีตังค์ไปซื้อของอร่อยแต่ว่าลุงทำงานอะไร เราต้องลองไปขอตังค์คนที่ลุมพินีแมนชั่นสักหน่อยและลุงทำงานอะไรรู้แหละ โอเคหนูไม่น่าถามเลยลุง เอาละได้เวลาเหนื่อยอีกแล้วนะทำงาน ไม่เห็นมีใครมาคุยด้วยเลยครับลุง จุดจุด มันต้องตามมาได้ไหมอะ ไปไกลๆเลย ไปชิวๆ อุ้ย คนนี้ให้เงินคุณมาหนึ่งบาทโอ้แม่สาวขอบคุณมากหนึ่งบาทอย่างนั้นเหรอ มีเศษพอดีเหรอหรืออะไร โอเค นี่คือการไถตังไป ไม่มีให้ ไปชิวๆ อุ้ยคนนี้ให้ตังคุณมาห้าบาทโอเค อู้ได้อีกห้าบาทขอบคุณครับขอบคุณครับ ผู้หญิง คุณน้าเดี๋ยวหนูให้เงินคุณน้าบ้างนะคะ อุ้ย โอ้ขอบคุณนะหนู เดี๋ยว เดี๋ยว เธอเธอคือ เอ้า เธอคือใครอ่ะ เอาเฮ้ย เอาก้า เธอใครอะ เฮ้ย เป็นไร เกิดอะไรขึ้นวะ แกวิ่งหนีอะไรมา เอาแล้วน้องหมาหายไปไหนอะ ลูกสาวไม่น่าใช่นะ นี่แกขโมยของมาเหรอ ผู้หญิงคนนั้น น้องผู้หญิงคนนั้น ฮะ อะไร ผู้หญิงไหนวะ ไม่ไม่ไม่ มันไม่จริง มันไม่จริง มันไม่จริงใช่ไหมอ่ะ นายยัง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นก่อนดิวะ ใจเย็นพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วมึงอ่ะ ใจเย็นก่อน โอเคไหม กูอยู่นี่แหละ เราอยู่นี่นะ นาย อยู่นี่อย่างนั้นเหรอ เออดิวะ ทำตัวเป็นไอ้ขี้แพ้อีกแล้วนะมึงอ่ะ ไม่เบื่อตัวเองบ้างเหรอวะ ไอ้ขี้แพ้อ่ะ โอ้โห สภาพ อ่ะ สรุป ผู้หญิงที่แกพูดถึงนี่มันคือยังไง คือใครวะ น้องเขาหน้าตาเหมือน ไม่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  โอเค โอเค กูไม่ถามแล้วก็ได้ โถเอ้ย เดี๋ยวนะ มีใครทำอะไรแกอะแผลนั่นอะเอาวะ เพื่อนเห็นละ แต่ก็ดูเหมือนจะ น่าจะมีคนช่วยแล้วใช่ไหม ไอ้ผ้าพันแผลเนี่ย เอาจริงๆที่นี่ก็น่าอยู่นะ แต่ไม่มีหลังคาแฮะ ไม่มีหลังคาเหรอ ที่นี่คือที่ไหนเนี่ย โอเค แกจะโอเคไหม ถ้าเราจะขอฝากของของเราไว้ที่นี่อ่ะ เรากลัว เฮ้อ แกนี่มันเรื่องเยอะจริงๆเลยนะ รู้ตัวเปล่า เอ้ย น้องหมา โอ้ ไงเจ้าตัวเล็ก อุ้ย โทษที ไอ้เจ้าบุญมันกำลังเป็นอะไร ไม่รู้ของมันเนี่ย น้องสงสัยลุงเป็นอะไร โอเค เดี๋ยวเราไปละ มีธุระต้องทำอีก ฝากดูไอ้ขี้แพ้นี่ ให้ลุงด้วยนะ เจ้าตัวเล็ก โห แล้วเรียกซะ แบลชา ลุงก้า ห้อง ห้องห้อง ห้อง ลุงเป็นไรฟุตฟิตฟุตฟิต เดี๋ยวพากเสียงเป็นจุ๊บเหม่งเลย ฮะ นี่มันที่ไหนอ่ะ นี่มันบ้านเรานี่ แม่ อะไรลูก แม่บอกแล้วไง ว่าเรารออีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวข้าวก็เสร็จแล้วนะลูก อู้บ้านเก่า กอดแม่ อุ๊ยลูก ลูกทำอะไรเนี่ยแม่ทำกับข้าวไม่ได้นะ ลูกกอดแม่แบบนี้เนี่ย ผมคิดถึงแม่ คิดถึงแม่มากๆเลย ผมจะกลายเป็นบ้าแล้วอ่ะแม่ ผมไม่ไหวแล้วโถลูกใจเย็นๆ ลูกก็แค่หิวนะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเลย มันเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยครับแม่ สำหรับผมตอนนี้ วันนี้เป็นอะไรล่ะลูกหืมหืมเร็วลูกไปนั่งก่อน แม่ใกล้ทำกับข้าวเสร็จแล้ว รออีกแป๊บหนึ่งนะลูก เรากินข้าวที่ไหนอ่ะ ศาสตร์เหรอ กินที่เสื่อ เอ่อ สำรวจของได้ไหมนะ ขอลองหน่อยนะ วิวหน้าต่าง โอเค สงสัยต้องไปกินข้าว ได้ซื้อมาเล่นแน่นอนเกมเนี้ย ลูกช่วยเลื่อนผ้าเอาผ้าขาวม้าของพ่อออกไปทีสิ ได้ไหม ได้ครับ ขอบคุณจ้ะ โอ้ ดูน่ากินมากเลยค่ะแม่ มันนานมากแล้วนะที่ผมไม่ได้กินฝีมือแม่ งั้นผมกินแล้วนะครับ เดี๋ยว มึงมีตังเปล่า ฮะ ถ้ามึงไม่มีตังก็ไปไกลๆเลย แม่ ไป ก่อนที่กูจะสับหัวมึงเป็นชิ้นๆน่ะ แม่ พูดอะไรของแม่อะ โอกาสสุดท้าย ไป เดี๋ยวนี้ แม่ มันไม่จริงใช่ไหมแม่ แม่ครับ เออโห ฝันร้ายอ๋อ ช่วย ช่วยน้อง เอ้ย ไม่ใช่ ช่วยลุงด้วยน้อง น้องไม่ไหว เอ้ย ไม่ใช่ ช่วยลุงด้วยน้อง ลุงไม่ไหวแล้ว หนู มีฝันร้ายบ้างหรือเปล่า เมื่อกี้ลุงโคตรฝันร้ายเลย รู้ไหม ลุงฝันถึงแม่ของลุงบ่อยมาก บางทีเหตุผลมันก็น่าจะมาจากที่ว่า แม่เขาเป็นคนแรกที่สอนให้ลุงรู้จักคำว่าเข้มแข็ง แม่บอกว่าคนที่แข็งแกร่งไม่สะทกสะท้านเลยอ่ะ ไม่มีอยู่จริงหรอก เพราะคนเราอ่ะ ก็ได้แค่เสแสร้งให้คนอื่นดูว่าตัวเองเป็นคนเข้มแข็งอะไรเพราะคนเราอ่ะ ก็ได้แค่เสแสร้งให้คนอื่น ดูว่าตัวเองเป็นคนที่แข็งแกร่งเท่านั้น เพราะว่าธรรมชาติของหัวใจมนุษย์เปราะบางหมดแหละ แม่ของลุงเขาพูดประมาณนั้น แม่ ปกติแล้วแม่จะมาปลุกทุกเช้าตอนตีห้า เพื่อให้ใส่บาตรตอนเช้าน่ะ โอ้ตอนตีห้าทุกเช้าอย่างนั้นน่ะ เออขอโทษนะคะ เมื่อกี้นะ พูดว่าทำอะไรตอนเช้านะคะ กลับมาที่ปัจจุบัน ใส่บาตรจ้ะ ใส่บาตรมันคืออะไรเหรอคะ โหยเดี๋ยวให้อธิบายอีกสินะ อืม อธิบายยังไงดีนะ ก็ทุกๆเช้าพระเขาจะถือบาตรมา แล้วเดินไปตามบ้าน ชาวพุทธอย่างเราเราก็จะถวายเป็นพวกข้าวปลาอาหารให้ หรือว่าของใช้ให้ก็ได้ เพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิต ทำแล้วจะได้บุญนะหนู อ๋อ อันนี้คือคนไทยทุกคนทำหมดเลยไหมคะ ตอนเช้าน่ะ อืม ก็ไม่ทุกคนนะ คนที่เขาทำก็จะเป็นคนที่ศรัทธาตรงนี้นะหนู อ่า เป็นแบบพิธีทางพุทธศาสนาใช่ไหมคะ ใช่แล้วล่ะ ฮึ่ม ใช่ แม่ก็ แม่ก็สอนว่าเวลาทำบุญน่ะ มันทำแล้วจิตใจเราจะสะอาดขึ้น แม่เป็นคนที่ เป็นคนที่มีเมตตาใจดีที่สุดที่น้าเคยเจอมาเลย สองพันห้าร้อยสิบสาม อืม อุ้ย สามขวบเนี่ย นาบุญสามขวบ ลุงอะจำหน้าตาของพ่อลุงไม่ได้ แม่ของลุงเขาพาลุงหนีมาอยู่ที่หนึ่งตั้งแต่สามขวบ สิ่งที่ลุงจำได้ก็คือลุงบังเอิญ หยิบผ้าขาวม้าของพ่อเขาติดมือมาด้วย แม่ของลุงเขาพาลุงไปที่อำเภอแม่จันเชียงราย เป็นทางเหนือของประเทศไทยน่ะ แม่เขาหวังอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อืม แม่ นี่เรากำลังจะไปไหนเหรอฮะ ทำไมพ่อไม่ได้มาด้วย ตอนที่ลุงถามแม่ ลุงสังเกตได้ว่าตรงหน้าแม่เขามีรอยช้ำ ตอนเด็กๆอะนะ เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร เราไม่ประสีประสา แต่พอโตมาก็คิดย้อนนะ แม่ของลุงอะ เขาโดนทำร้ายมาแน่ๆ แต่ลุงมั่นใจว่าไม่ใช่ฝีมือพ่อของลุงหรอก แล้วสุดท้ายก็ไม่ใช่จริงๆด้วย แม่ ทำไมแม่ไม่ตอบผมอะ แล้วแม่ไม่ตอบผมจริง ดูบ้านใหม่ของเราสิลูกสวยไหมล่ะ มา เดี๋ยวแม่ให้ลูกดูอะไรบางอย่าง ตอบผมก่อนละกันว่าแบบว่า อะไรเหรอลูก แม่ตอบผมก่อนสิ ทำไมพ่อถึงไม่ได้มาด้วย พ่อเขาคงมีธุระบางอย่างที่ต้องเคลียร์ก่อนนะลูก แล้วถ้าเคลียร์แล้วเดี๋ยวเขาก็จะตามมานะลูก มา เดี๋ยวแม่จะให้ดูอะไร แม่มั่นใจว่าลูกต้องชอบแน่ๆเลย จึกจักจึกจักจึกจัก บ้านแบบนี้หรอ บ้านแบบนี้ บ้านเก่าๆ บ้านไม้ๆ ดูสิลูก วิวบ้านเราสวยไหมล่ะ ว้าว เชียงรายใช่ไหม ตอนนั้นแม่เขาซื้อบ้านบนเขา ซึ่งห่างจากตัวหมู่บ้านหลายโลอยู่ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา แม่ก็ต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินมาผ่อนบ้านทุกเดือน อือฮึ สองพันห้าร้อยสิบหก อายุหกขวบแล้ว เริ่มโตแล้วก็พูดรู้เรื่องแล้วนะตอนนี้ บุญลูกเสร็จหรือยัง เดี๋ยวไปโรงเรียนสายนะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้ล่ะครับ โอเค แม่เราอยู่ข้างล่างนะ แม่เขารออยู่ข้างนอก อุ๊ย น่ารักจังตอนเด็ก ว้าว น่ารักจัง กระจก แล้วหนูต้องทำอะไร ผมต้องทำอะไรหรอแม่ ผมเสร็จแล้ว ผมเสร็จแล้ว ไปด้วยแล้วกัน โอ้โห มันน่ารักอ่ะ แบบ มันน่ารักอ่ะ ชอบภาพพิกเซลอ่ะ แม่ผมขอไปฉี่แป๊บ <laughs> เสร็จแล้วครับ พร้อม ตักบาตรตอนเช้า ลูกพร้อมไปโรงเรียนวันแรกหรือยัง ไม่เลยอ่ะ เอาน่า ไม่เป็นไรหรอกลูก มันไม่มีอะไรน่าห่วงหรอก ไปกันเถอะ ว้าว ใช่แล้ว ทุกๆวันลุงกับแม่จะเดินไปโรงเรียนด้วยกัน ไปโรงเรียนทีก็ใช้เวลาประมาณสี่สิบ เอ้ย น่าจะมากกว่านั้นนิดนึง ประมาณชั่วโมงได้ ใช่ประมาณนั้น เอาจริงๆ มันก็มีพวกรถคิวนะ รถสองแถวอ่ะ แต่ว่าตอนนั้นเราต้องประหยัดให้ได้มากที่สุด โห เดินไปโรงเรียนหนึ่งชั่วโมงเลยเหรอ คือฟังดูเหมือนไกลนะ แต่ถ้าเราเดินบ่อยๆ เดี๋ยวมันก็ชินเองแหละ โห เพราะว่าเดินจนชินยังไงล่ะ วันแรกของน้องบุญ เด็กน้อย ไม่เป็นไรนะลูก วันนี้มันต้องผ่านไปได้ด้วยดี ผมจะโดนเพื่อนบูลลี่ไหม หวังว่าจะไม่เป็นแบบนั้นนะ แบบโรงเรียนต่างจังหวัดอะไม่รู้เหมือนกันนะ ปกติแล้วเด็กก็จะไม่เยอะเท่าไหร่อะแบบสิบคน สิบกว่าคน แล้วแล้วผมต้องทำไง โอเค เคารพธงชาติมีประเทศไทยวะเนี่ย ใส่มาให้หมดทุกความเป็นไทย กับเกมไทย ใส่ให้หมดครับ อ๋อไม่มีหรอโถเอ้ยอยากร้องเลย ผมอุตส่าห์ไปจำมาเพลงชาติ อ่ะทุกคนไปห้องเรียนกันตามครูมานะ อู้ห้องเรียนว่ะ มีนักเรียนทั้งหมดสิบคนสิบเอ็ดคน น้อยมากสิบเอ็ดคน ไป แล้วมีเสียงแบบ อันนี้หรือเปล่าโต๊ะเรา อืม แล้วน้องยังไม่มีเพื่อนเลย นี่ เงียบๆสิพวกเธอน่ะ หุบปาก เดี๋ยว โอ๊ย ช่างแม่ง เดี๋ยว ครู จนถึงตอนนี้น้ายังจำได้เลย คนที่อยู่หน้านะเขาชื่อว่าทศ เฮ้ย โอ้ ความรู้สึกน้าตอนนั้นทุกอย่างมันท่วมท้นไปหมด คือน้าฟังภาษาเหนือไม่ค่อยเข้าใจ แล้วน้าก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงได้ ไง เราเราชื่อบุญนะ ยินดีที่หุบปากไปเลย ใครอยากจะไปคุยกับไอเด็กอีสานอย่างมึงวะ เอ้า คนอีสานแล้วมันทำไม คนอีสานแล้วมันก็มีหัวใจนะน้อง เฮ้ย แล้วเราขอโทษ งั้นโอนหลังเราจะ เอ้า กูบอกให้เงียบๆ มึงหูหนวกหรือไงวะฮะ เอ้า ไอ้ขี้แพ้เอ้ย โห ไอ้ทศ